สวัสดีครับ ผมณตรัย Channel นะครับ อยู่บ้านวันนี้นะครับ ผมก็จะมาหยุดอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ เพื่อที่จะมากินนี่ครับ KFC โอ้โหถังใหญ่ยักษ์มากเลยนะครับ นี่แล้วก็เอาเฟรนช์ฟรายเนี่ยมาวางครับนี่ เฟรนช์ฟรายวางในจาน โอ้โหเฟรนช์ฟรายหล่นหนึ่งอัน มา ต่อไปเนี่ย เฟรนช์ฟราย ต่อไปก็เป็น ไก่นักเก็ตครับ หรือว่าไก่นักเก็ต ใส่จานเนี่ย โอ้มันต้องอย่างนี้สิ เอ๊ต่อไปครับก็ไก่เนี่ยไก่ว่า ไก่ป๊อปก่อนเนี่ย ไก่ป๊อปแล้วก็ไก่ชิ้นใหญ่เลย นี่ น้องอยู่ไหน อ๋อ โอเคเราพร้อมที่จะกินกันแล้วนะครับเราจะกินอะไรก่อนดี เป็นไฟก่อนเนี่ยเป็นไฟ เป็นไฟ ครับ เอาแบบก็เป็นไก่แต่ไก่ครับ กินลงไป
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับผม
ขอตัวไปกินไก่
วันนี้ครับผมก็ต้องขอตัวเป็นเกมเฮฟรีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ